สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้เป็นคืนที่ 8 แล้วนะ ที่เราอยู่ที่เกาะซาร์ดิเนีย อิตาลีนะคะ เมื่อคืนคืนที่ 7 เราพักที่ชายหาดไม่ใช่แคมปิ้งนะคะ เป็นพื้นที่แบบให้ตั้งแคมป์อะ แล้วเราก็เจอดีจนได้เนาะ เนื่องจากว่าเรานึกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรในการที่จะตั้งแคมป์หน้าหาด ซึ่งเราก็เห็นเพื่อนๆคนอื่นๆ เขาก็ตั้งกัน เราก็ตั้งบ้างนะ ปรากฏว่าประมาณตอน 4 ทุ่มกว่าๆคุณท่านตำรวจก็มาเลย มาเคาะเลยนะคะ ว่า พวกคุณตั้งตรงนี้ไม่ได้นะ อ้าว เราก็บอก อ้าว แล้วทำไมเพื่อนบ้านตั้งได้อะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ติดแบบ ชิดหาดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อ้าว ของเรามันชิดเหรอ เราก็ไม่ได้ชิดเท่าไหร่ คุณขยับมาอีกประมาณ100 เมตรได้ไหม โอ้โห100 เมตรมันก็ไม่ได้ไกลเลยนะ <laughs> เขาให้เราขยับออกมาอีกหน่อยหนึ่ง เราก็ไม่ได้ชิดขนาดจะต้องแบบ ก้าวขาลงไปแล้วเป็นหาดซะที่ไหนก็ไม่ใช่เลย อยู่ในแนวเดียวกันกับเพื่อนๆอ่ะ แต่ยังไงไม่รู้อ่ะ เราก็ต้องจ่ายค่าปรับไป คุณรู้ไหมเท่าไหร่ 200 ยูโรนะ 200 ยูโร ตำรวจนี่มากันเต็มเลยนะ ถ่ายรูปทะเบียนนู่นนี่นั่น คนอื่นเพื่อนบ้านเขาแตกตื่นกันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเราเนี่ย คุณล้ำเส้นเกินไปอะไรเงี้ย เอา อีกอย่างหนึ่งนะ คือรถที่จอด เลียบๆชายฝั่งอ่ะ มันไม่ใช่รถเหมือนเรา มันเป็นรถแบบแคมปิ้งคาร์ คือคันใหญ่ๆ มีห้องน้ำเราถามเขาว่าทำไมเราถึงไม่สามารถตั้งแบบนี้ได้ เขาบอกว่า มันไปรบกวนทำความสกปรกอะไรเงี้ย และไอ้แคมปิ้งคาร์น่ะเขามีห้องน้ำไง แต่ของเราน่ะมันไม่มี เป็นรถแบบ ออฟโรดแบบเนี้ย มันไม่มีห้องน้ำนะคะ คุณจะต้องหาที่เยี่ยว หาที่ฉี่ นะคะ หาห้องน้ำเอาเองตามสุมทุมพุ่มไม้อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยเข้าใจว่าเขาคงไม่ค่อยชอบรถประมาณนี้ ที่จะให้เข้าไป ใกล้กับ หาดเท่าไหร่ เขากลัวว่าเราจะไปฉี่ไปอะไรเหม็นแล้วคนที่เข้ามาเที่ยวมาอะไรเงี้ย มันจะแบบ มันไม่โอเคกับธรรมชาติเขาอะ ก็เลยจ่ายไปค่าปรับ200 ยูโรนะ โอ้โห ที่ก็ตกใจมากเลย ว้าว ไม่น่าจะแบบ แล้วไม่มีป้ายบอกอะไรเลย ไม่มีที่กั้น ไม่มีป้ายบอก มันก็เลยแบบว่ามันเป็นความไงอะ เราก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ ก็เลยเนี่ย ก็เลยเสียค่าโง่ไปเนาะ ก็จำให้เป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ ทีนี้คืนเนี้ย เราก็เลยหาแคมปิ้งละ ไม่ได้ละ เราต้องหาแคมปิ้ง ถ้าเป็นแคมปิ้งอะ ก็คือไม่เท่าไหร่ไง มีที่อาบน้ำอะไร แต่เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเลย ยุงก็เยอะด้วยนะ อยู่หน้าหาดอะ อย่าคิดว่าไม่มียุงนะคะ ลมแรงแบบนั้นอะ มียุง ยุงเยอะมาก ดีนะที่เอาน้ำมัน ตะไคร้หอม ติดมาด้วย แล้วเราก็ซื้อยากันยุง ที่นี่แหละเนาะ ตามด้วยยาหม่อง เมื่อเช้ามีเพื่อนบ้านเดินมาถามว่าคุณมีอะไรกันยุงไหม เพราะว่ายุงเยอะมากแล้วเขามีตู้ลูกตัวเล็กๆไง ติ๊กก็เลยเอา ตะไคร้ น้ำมันหอมตะไคร้เนี่ยให้เขาทานะ ค่ะ ก็จะเป็นประสบการณ์ในการตั้งแคมป์ สายแคมปิ้งอย่างพวกเราก็แล้วกันนี้จะไปเมืองอีกเมืองนึงลงไปทางใต้ๆหน่อย ใกล้ๆกับเมืองหลวงของเกาะซาร์ดิเนียนะคะ โอเคค่ะ จะไปพักที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวอัปเดตกันนะคะ